เก้า จิรายุอวยพรวันเกิดให้กับวี วิโอเลตพีคมากแต่ไม่เหมือนใครจริงๆอวยพรไม่ธรรมดาในโลกไม่จำนั่นเอง โดยคู่รักถูกโยงข่าวลือเลิกกันเงียบๆโดยมาตลอดและระหว่างเก้ากับจิรายุนั้นก่อนฉลองกรณีและออกมาวี วิโอเลตนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแก้แก้ข่าวและไม่เป็นความจริง ยืนยันความรักก็ยังดีโดยตลอด และรักเราก็ได้โมเมนต์หวานๆน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ แต่ผ่านทางโซเชียล อย่างล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดของสาววี อย่างเต็มอายุ สามสิบ ปี โดยหนุ่มเก้านั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยว่าเป็นภาพลงคลิปสุดพีคนั่นเอง ซึ่งอีกมุมของสาววีนั้นเป็นทุกคนก็ไม่เคยคิดเลยว่า และพร้อมกับระบุข้อความอวยพรวันเกิดกัดสุดฮา วีนั้นก็ระบุว่าพอทราบพอทราบอายุของขวัญของตาแล้วน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิ๊บปิ๊บและแฮปปี้ละแฮปปี้นะครับ และเจไม่เคยมีแฟนถึงสามสิบปีก่อนตื่นเต้นมากครับ และมีความสุขและสวยๆและรวยๆมากขึ้นเช่นสเตย์บายไปตลอดนะครับ และทำเอาคนบันเทิงแฟนคลับฮากับการอวยพรวันเกิดหนุ่มเก้าไม่เหมือนใครจริงๆเลยนะคะ